ทุกคนนี่คือห้องรับแขกของพะแพงนะคะ ห้องนี้ซื้ออะไรป่ะอันนี้อันนี้ซื้อป่ะ
อันนี้ไม่ซื้อขอเขามา ขอเพื่อน
คืออย่างนี้ทุกคนจะบอกว่าบ้านพะแพงเนี่ยนะคะ ชิ้นไหนที่มันซื้อเนี่ยจงภูมิใจได้เลยว่ามันยอมควักกระเป๋าตังค์ซื้อ
อันเนี้ยได้มือสองมาถูกมาก คือเซ็ตเนี้ยมันขายอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นกว่าบาท
แล้วมึงได้มาเท่าไหร่
ได้มา เก้าพัน
ได้มา เก้าพัน อ่ะมาถึงตัวนี้มึงได้มาไงคะ
กูได้มาจากมึงนี่แหละ
โอ้โห ล่ะ
ประตูนี้ไปได้มือสองมาแถวแถวบ้านค่ะ ที่กรุงเทพ
แพงไหม
ให้ถ่าย
หมื่นกว่าๆป่ะ
เจ็ดพัน
ประเมินมันดีไปอ่ะ อันนี้ซื้อมา
ซื้อมาเหมือนกัน
แพงไหม
โต๊ะก็ประมาณ สองหมื่นหกพัน
มีบุญนะเนี่ยเราอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวประตูพี่นัท
มีประตูพี่นัทศักดาธรด้วยนะคะปวกกินยังใช้เวลาอีแพงมาทีนึงเสียทั้งบานนะคะแล้วไหนมึงเล่าซิว่าเตียงนอนมึงเนี่ยค่ะเอามาจากไหนคะ
เตียงอันเนี้ยหนูไปเอามาจากบ้านพี่ปุยฝ้ายอีกรอบ
มันเอาเตียงดิฉันมาค่ะอีกห้องนึงค่ะ
ไอ้ห้องห้องแต่งตัวมันก็จะแบบ
อ่ะไปห้องแต่ง ต่ออีกหนึ่ง อี พี ทุกคนหลังจากที่เรากินกันไปแล้วอย่างที่บอกไปว่าบ้านสวยมากเราต้องให้เจ้าของบ้านเขา present นิดนึงเพราะว่านอกจากนางจะเล่นสเก็ตได้แล้วนางออกแบบบ้านได้ด้วยทุกคนมันสวยเกินไปอ่ะเอาจริงตอนขับเข้ามารู้สึกว่ากันดารมากแพงมึงกันดารมากคดเคี้ยวเลี้ยวรถสุดๆพอเข้ามาแล้วแบบ เหมือนไปปากช่อง
เอ
เหมือนอยู่เขาใหญ่ทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเดินไปดูบ้านพะแพงกัน
้ย ตื่นเต้น
กี่บาท
เอ้ยบอกทีหลังได้ปะ
บอกทีหลังเหรออ่ะ
เออให้เขาไปคอมเมนต์กันว่าเท่าไหร่
ให้ดูให้ดูแล้วทายก่อนแล้วก็ลองประเมินราคาจากสิ่งที่เห็นนะคะว่าบ้านสไตล์นี้ตกแต่งได้ขนาดนี้เนี่ยงบกี่บาทเชิญค่ะ
เออ เออ จะบอกก่อนว่าอันเนี้ยอีมึงมานี่ก่อน
แป๊บนึงนะ
ลืมบอกว่าชิ้นนี้นี่
อ่ะมาค่ะ
antique นะร้อยกว่าปีประมาณร้อยห้าสิบ
มึงมึงรู้ได้ไงว่าร้อยกว่าปี
เพราะว่าไปซื้อต่อจากพี่ชายที่ราชบุรีมาเป็นคนขนจากคอนเทนเนอร์จากแบบยุโรปพี่เอ
อ๋อที่ พี่อ่าพี่เอ
ใช
เออ่พี่คนนี้เขาจะขนแบบขึ้นเรือมาเลยค่ะสำหรับของเก่าที่แบบบางทีมาจากประเทศนี้ประเทศนี้เขาก็จะมารวมของเก่าเอาไว้
ใช่ ใช่ ประมูลจากปราสาทนั้นอะไรอย่างงี้ปราสาทนี้ใช่
แล้วมึงเอาของร้อยปีมาไว้ตรงนี้เนี่ยนะ
ใช่ใช่แพงชอบอ่ะคือบ้านมัน modern จัดอ่ะชอบความคลาสสิกไงเราก็จะเลือกโทนเลือกอะไรที่มันแบบว่ามันงงๆหน่อยแต่ก็อยากมีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ่า ซึ่งอันนี้ก็เขาเขาดูไม่เข้าแต่ก็อยู่ด้วยกันได้
เออ เต้ยอยู่ด้วยกันชอบ
แล้วประตูนี้ล่ะแพงประตูนี้ล่ะ
ประตูนี้ไปได้มือสองมาแถวแถวบ้านค่ะที่กรุงเทพ
แพงไหม
ให้ถ่าย
ใหญ่นะมันใหญ่มากนะ
เท่าไหร่สองอันนะคู่กันนะ
คนอย่างมึงเนี่ยนะไม่น่าจะซื้อของแพงหมื่นกว่าๆป่ะ
เจ็ดพัน
เห็นไหมเราประเมินมัน <laughs> เราประเมินมันดีไปอ่ะเจ็ดพันเฮ้ย
เจ็ดพันคือสูงประมาณสามเมตรนะแบบอันเนี้ย
มันใหญ่มากนะมันใหญ่แล้วก็แบบมันดูแบบไม่ได้กองแก๊งอ่ะมันหนักจริงทุกคน
ใช่ เออมันมันแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบเจ็ดพันมาเขา
โอ้แข็งแรงเอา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 ตายแล้วแค่แค่ประตูเท่านั้นนะคะ
เออ
เราแต่งออกมาในสไตล์อะไรตรงเนี้ย
แพงก็ตอบไม่ได้อะแต่ว่าด้วยการที่แพงคุมโทนอะคือเดิมอะแพงเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันมีความคลาสสิกหรือมีความวินเทจหน่อยแต่ด้วยความที่แบบแฟนเราอย่างเงี้ยมันอยากมีความ
อืม อ่าฮะ
modern เข้ามาด้วย
อ่า
เออเราก็เลยเรียกว่ามันเป็นเหมือนอะไรอะ modern คลาสสิกอย่างเงี้ยเหรอไม่รู้เหมือนกันค่ะอาจจะเป็นลักษณะนั้นการซื้อโต๊ะอาหารก็จะมีความคลาสสิกวินเทจหน่อยอะไรอย่างเงี้ยซื้อมาเหมือนกัน
เออ อันนี้ซื้อมา แพงไหม
โต๊ะก็ประมาณสองหมื่นหกค่ะ
โอ้โห
ใช่โต๊ะสองหมื่นหก
มีบุญนะเนี่ยเราอะ
ไม่เพราะว่าเดิมหลังเนี้ยสิ่งที่คิดออกเลยคืออยากเดินจากประตูเข้ามามีห้องเล็กๆแล้วเลี้ยวมาเป็นห้องอาหารเลยรู้สึกว่าแบบ
คือแพงบอกว่าเบื่อ feel ที่เดินเข้ามาก็เจอแบบทีวีกับโซฟานั่งกินข้าวเออแบบแบบนั่งห้องนั่งเล่นอ่า
อะไรอย่างนั้นเหมือนกรุงเทพบ้านเราเป็นอย่างนั้น
แล้วผ้าเพิ่มเหล่านี้ก็คือซื้อเองเลือกเอง
ซื้อเองตอนลดราคาประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
มันมีนัยยะอะไรไหมครับ
ทั้งหมดเลย เอาจริงๆเลยนะทุกคนนะเห็นอย่างเงี้ยจริงๆมันต้องต้องใส่รูปแต่เรายังหารูปที่มันเป็นเซตโอเคอะไม่ครบ
อ๋อเอออันนี้มันรูปมันเหมือนกับทุกภาพนี่หว่า
ใช่มันเหมือนเวลาจะมาใส่มันจะต้องแบบเล่าเรื่องเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
มันต้องเป็นเรื่องราวใช่ไหม อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ใช่ส่วนอันนั้นพี่ชายเอามาใส่อะไทยเขาก็แบบใช่ใช่
สวยมากคือจริงๆอ่ะเราชอบทั้งสีบ้านชอบสีชอบโทนทุกอย่างสีนี่ใครเป็นคนเลือก
แพงอ่ะ
แพงเลือกเอง
ใช่
แล้วแล้วทำไมถึงต้องเป็นเขียวประมาณนี้
คือแพงไปเห็นบ้านหลายๆที่ด้วยความที่แบบมีคนรู้จักเยอะแบบที่เป็นสถาปนิกเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ขอเข้าไปดูบ้านบ้างอะไรบ้างแล้วเราก็จะเจอเฉดประมาณนี้
อืม อ่า
เราบอกเฮ้ยทำไมมันดู cozy จังเลยวะอย่างเงี้ย
จริงๆการเลือกสีสำคัญนะทุกคน
มากค่ะใช่
คือส่วนใหญ่ต่างจังหวัดอะเราเข้าไปแล้วเราวู้ ม่วงชมพู
<laughs> ใช่ใช่
อ่ะถัดมาแต่อันนี้อันนี้เตะตากว่ากระจกนี้
ค่ะพี่
เหมือนเคยเห็นอยู่ที่บ้านเก่าปะ
ไม่ใช่อันใหม่อันนี้ลงทุนซื้อของวินเทจมาใหม่คือด้วยการที่เราแบบอะเราจะเห็นภาพแล้วไงเราจะรู้ว่าทำไมเราถึงจะต้องเป็นอันนี้ทำไมมันมีเรื่องราวอะพี่
อันนี้ใหม่เหรอ อืมอืม
มันก็อธิบายไม่ได้เนอะด้วยความที่เราเป็นสถาปนิกอะเนาะไม่ใช่สถาปนิก <laughs> interior
เออ มันสวยมากเลยอ่ะ ซื้อซื้อ
ซื้อซื้อสั่งทำ
อันนี้ ซื้อแล้วซื้ออันนี้สั่งทำแพงไหมอย่างนี้
สั่งทำ แพงได้ราคาค่อนข้างถูกค่ะเขาขายเดิมก็ประมาณ แปดเก้าพัน แต่แพงก็ไปได้มาประมาณ ห้าพัน
เออโอเคมาก
ห้าพัน แต่สั่งทำให้มันดูวินเทจแต่สีผิดอะเสียใจ
เออเออ จริงๆมันต้องเป็นสีอะไรอ่ะ
จริงๆต้องสีออกเกือบผนังอะค่ะ
อ๋อแต่อันนี้โอเคไม่งั้นเดี๋ยวมันกลืนไป
ใช่ ใช่อ่าใช่ใช่
นางโดดออกมาหน่อยนึงแต่ว่ายังคงมูดอยู่
ยังคงอยู่
มาทางนี้เลย
นี่ถ้าเลี้ยวไปก็เป็นน้องนอนเลยนะ
แต่มาทางนี้ก่อนมาทางนี้ก่อนโอ้ดูสิดูบ้านเขาสิทุกคน
โอ๊ยตายละคุณแม่
ไม่ธรรมดาเออชิ้นชิ้นนี้ซื้อมาเท่าไหร่นะคะชิ้นนี้
<laughs>
<laughs> สวัสดีอีกรอบวันนี้คุณแม่พระแพง
คุณแม่
นะคะจริงๆแม่แม่ชอบไหมสไตล์นี้
ก็ชอบอยู่เออ
มันเป็นสไตล์แบบว่าแบบผู้ใหญ่อาจจะรู้สึกว่าแปลกๆ
จะได้ไหม
แต่ว่าในที่สุดแล้วคือโดยรวมคือมันสวยมากทุกคนนี่คือห้องรับแขกของพระแพงนะคะห้องนี้ซื้ออะไรป่ะอันนี้อันนี้ซื้อป่ะ
อันนี้ไม่ซื้อขอเขามาขอเพื่อน
คืออย่างนี้ทุกคนจะบอกว่าบ้านพระแพงเนี่ยนะคะชิ้นไหนที่มันซื้อเนี่ยจงภูมิใจได้เลยว่ามันยอมควักกระเป๋าตังค์ซื้อเพราะว่าบ้านมันสวยขนาดนี้ได้เนี่ยนะคะมันไม่ได้เกิดจากการซื้อเท่านั้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันขออะไรบ้างอลังการมากอันนี้ขอเพื่อนเหมือนกัน
ขอ ขอเพื่อน
โซฟาเนี่ย
สวัสดีซื้อ
อันนี้ซื้อเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ถ้าเราบอกไปอ่ะทุกคนจะแบบงงอ่ะคือเพราะแพรไม่ค่อยได้บอกใครเลยเพราะว่าอยากให้เขามองว่าฉันอ่ะมีตังค์ซื้อ
มีแพงเขามองว่ามึงไม่ซื้อของแพงอยู่แล้วค่ะ เท่าไหร่อ่ะ
<laughs> อันนี้ได้มือสองมาถูกมากคือเซ็ตเนี้ยมันขายอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าบาท
ราคาราคาขาย
ราคาขายใช่ไอแบรนด์เนี้ยพี่แบรนด์เอ่อเขาเรียกว่าแบรนด์อะไรนะไลฟ์สไตล์
เออแล้วมึงได้มาเท่าไหร่
ได้มา เก้าพัน
ได้มาเก้าพัน
เก้าพัน
มือหนึ่งคือมันเจ็ดหมื่นมือสองก็จะตกอยู่ที่ประมาณสองหมื่นสามหมื่นประมาณสี่หมื่นเนี่ยไม่เกิน
ทำไมทำไมเราได้มาถูกมาก
เปิดเข้าไปในเว็บไซต์อันนึงแล้วก็บอกว่าอยากได้โซฟาแต่ว่าไม่ได้เป็นยี่ห้อนี้นะแต่เป็น pattern นี้อะไรอย่างงี้เป็นดีไซน์นี้จากศิลปินคนนึงเสร็จปุ๊บก็คือคลิกดูไอ้เก้าพันจริงเปล่าวะเราก็เลยโทรหาเขาเขาก็อยู่แถวๆรังสิตคือแพงอะเก่งมากเรื่องนี้คือ
อ่า ประมาณนี้ อ่าฮะ เออ
หาของได้ราคาที่ค่อนข้างถูกและด
เออกูเชื่อกูเชื่อเออ
ี เอ้ยแพงเป็นคนแบบงงตัวเองเหมือนกันนะว่ามีความ
เออมึงไม่ต้องงงครับมึงไม่ต้องงงมึงเก่งครับ
เออลักษณะก็ได้มาเก้าพันจริงๆมันมีอันนึงคืออยู่ข้างนอนแยกออกไปจริงๆมันจะเป็นทรง
เออ อ่า
L ใช่ป่ะใหญ่ทีนี้แพง
แล้วเราก็แยกส่วนไว้
แยกส่วนออกไปอะไรอย่างงี้ใช่
อ่ะมาถึงตัวนี้ มึงได้มาไงคะ
กูได้มาจากมึงนี่แหละ
โอ้โห
กูเคย
เป็นการย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านคือดิฉันซื้อบ้านต่อคุณบอยพิษณุนะคะ
เออ ใช่
แล้วก็คือพออีแพงไปปุ๊บมึงเอาเปล่าอ่ะเอาเปล่าอ่ะมึงอันนี้กูแม่หัวกูก็ฮะเอาเหรอใช่เอามาเอาจริงทุกคนนี่คือโซฟาจากที่บ้านดิฉันเอง
มันสบายมากขอบอกเลยว่าตั้งแต่ได้โซฟามานะอันนี้เนี่ยนั่งสบายที่สุด
นี่นะคะ อุ้ยตายแล้ว
นั่งสบายหรือสบายกระเป๋าครับ
ทั้งสองอย่าง
มึงโซฟาที่บ้านกูนั่งไม่สบายเลยอ่ะ
อันนี้สบายสุดๆเอ้ย
เอากลับดีไหมเนี่ย
ไม่ของพี่มันธีมสีดำไงแต่ของแพงมันมีความเคลียร์มีความแบบเออโทนที่แบบพี่ไม่เหมาะหรอก
ไม่แต่สีดำก็วางได้อยู่
เอ้ยไม่ได้หรอกอันนี้
เมียงมีบอกไม่เหมาะตัดสินใจให้ด้วยเออ
ใช่นอกนั้นก็จะเป็นซื้อเล็กๆน้อยๆนี่ก็ซื้อตอนเซลล์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเหลือพันกว่าบาทใช่
เลิศเนาะโซฟานั้นก็ไอ้เก้าอี้นั้นซื้อเหรอเพื่อนให้เห็นไหม
เพื่อนให้เพื่อนให้เพื่อนให้แต่ว่าแพงออกมาหุ้มหนังเองในราคา สามพัน
แต่คือด้วยดีไซน์มันใช่
ดีไซน์มันใช่มันใช่ค่ะใช่
มันใช่สำหรับเราเราก็ไปหุ้มไปหุ้มใหม่กระจงกระจกนี่ก็ซื้อ
กระจกซื้อตอนนั้นมันลดราคาเหลืออาละสองร้อยจากแปดร้อย
ไปหาของลดราคาได้อย่างนี้ที่ไหน
คือกูมีความพยายามเว้ยพี่หรือมึงลองไม่มีเงินดิเดี๋ยวมึงจะตอบโจทย์แบบกู
ไม่แต่ถ้าว่ากูกูไม่มีเงินกูก็คงมีแต่กำแพงกูคงไม่แปะ
<laughs> เรามีงบจำกัดเอางี้ดีกว่าคือเรามีงบจำกัดจะรู้ว่าเฮ้ยอันเนี้ยเป็นไปได้แล้วก็ค่อยๆเก็บค่อยๆซื้อเก็บตังค์ได้โอเคมาเติมอะไรเงี้ยค่อยๆไปทีละจุดแล้วมันก็จะจะมาเต็มแล้วก็ฝั่งเนี้ยคือคุณแม่เขาสร้างมาตั้งแต่แรกก็คือประมาณปีเกือบสองปีที่แพงบอกว่าตอนแรกนางสร้างบ้านเรานึกร้านกับข้าวนึกว่าร้านขายกับข้าว
อ๋อเลิศ
<laughs> แล้วก็เก็บเงินควักเลยเอาใหม่เหมือนรีโนเวททุบอะไรอย่างเงี้ยใหม่หมดเลยทำให้มันรู้สึกว่าน่าอยู่ขึ้น
อืม ที่ผ่านมาเราเห็นเป็นสไตล์แบบว่าทาสีเนาะมีสีเขียวแต่ฝั่งนู้นจะเป็นปูนละ
ใช่ใช่ ใช่มีความดิบขึ้นมา
เป็นปูนดิบละไอเดียคืออะไร
เอาจริงนะเดิมคือเป็นการแก้ไขจากสิ่งที่คุณแม่คุณพ่อเขาไปให้ช่างเขาทำด้วยความที่การปูนขัดมันอ่ะมันก็เย็นดีมันดูแบบโอเคสำหรับไม่รู้อะว่าว่าเขาคุยกันยังไงอะนะแต่เราก็รู้สึกว่าชอบเหมือนกันแล้วก็มาดีไซน์เรื่องสีใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม แต่ก็สวยนะ มันมันกลายเป็นเหมือนแบบคล้ายๆเข้าบ้านไปอะแล้วมันมีวอลเปเปอร์ทุกคน
อืม อะไรลักษณะ
คือมันมันมันเบรกจากสีเดิมๆแล้วมาเจอแบบเนี้ยแล้วมันยังอยู่ในโทนที่ใช่อ่ะมันสวยอ่ะแล้วถ้ามึงจะดีมากเลยถ้ามึงออกแบบบ้านแล้วมึงก็หาอย่างเงี้ยของมือสองของถูกๆไปขอมาให้มึงลูกค้าเยอะเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ เออก็น่าสนใจนะพี่พี่ทำได้ไหมอะกับพี่ตามอะมึงลงทุนให้กูดิ
จริงๆน่าสนใจคือ ฮะ ได้ได้ตามนั้นคือเราเราเรารู้สึกว่าดีไซเนอร์ที่ออกแบบบ้านอะพวกสถาปนิก
ได้
interior มันก็มีเยอะแต่สำหรับคนที่แบบออกแบบได้สวยแล้วช่วยหาของที่สวยและถูกอะแล้วช่วยคนที่อยากที่จะมีบ้านตามสไตล์ของตัวเองได้ของที่ใช่แล้วราคาประหยัดลงอะนี่มันคือจุดเด่นของมึงเลยนะ
interior อุ้ยขอบคุณมากพี่
มึงเก่งมากจริงที่มึงไปขนของของชาวบ้านชาวเมืองมาประกอบเป็นบ้านของมึงได้เนี่ย เราจะไปดูห้องนอน
เขินจังอันนี้ห้องประตูพี่นัทเดี๋ยวเดี๋ยวประตูพี่นัท
ฮะ อ๋อ ทุกคนมีประตูพี่นัทศักดาธรด้วยนะคะ
ประตูพี่นัทศักดาธรค่ะประตูห้องน้ำคือด้วยความที่เราไปหาพี่นัทมาใช่ไหมแล้วพี่นัทเขาก็ renovate บ้านพอดีเหมือนกัน
โอ้โหโห
เฮ้ยจังหวะอะไรเปล่าหรอกกูดูเขาเลื่อน
ทุกอย่างมันพอดีไม่เวลามันบอกว่าพี่พี่อยู่บ้านป่ะเดี๋ยวแพงไปหาที่บ้านได้ป่ะต้องกลัวนะเพราะว่ามันไปเนี่ยมันเล็งแล้วนะยิ่งกว่าปวกกินบ้านอีกนะทุกคนปวกกินยังใช้เวลาอีแพงมาทีนึงเสียทั้งบานนะคะ
<laughs> เออ
นี่คือประตูบ้านพี่นัทศักดาธรที่
เออใช่ห้องนอน
พี่นัทไม่ได้ใช้แล้ว
น่าจะห้องฟิตเนสเนาะห้องฟิตเนสอะ
ห้องฟิตเนสคือแกก็จะทิ้งแหละไม่ธรรมดาอ่ะห้องถัดไปห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่บ่งบอกสไตล์ของพะแพงได้อย่างชัดเจนคือห้องนอน
ชอบมากเลยชอบโถงทางเดินอะ
นี่ก็ห้องนอนแม่ไป
ห้องนอนคุณแม่ให้ชอบโถงทางเดินมากพี่
ดูสิทุกคนดูสิบ้านเขากว้างขวางนะ
ใช่ นี่ก็จะเป็นห้องนอน
อ่ะ
อุ๊ยประเด็นคือ
อุ๊ยไม่มีลูกบิด
มัน มันพัง
นึกว่าตั้งใจให้เป็นอย่างนี้
ไม่ได้มัน
อ่ามีบ้านใครที่ลูกบิดไม่ได้ใช้ไหมคะคือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะสไตล์ที่เหมาะเนี่ยก็มีหลากหลาย
ลูกไปเลย
<laughs> เชิญค่ะ
เข้ามาอะค่ะนี่ก็จะเป็นห้องนอนที่แบบ
ห้องนอนพระแพงทุกคน
เอ้ย เขินเลย
เตียงนอนเป็นแบบว่าไม่ต้องสูงจริงๆการมีเตียงนอนแบบเตี้ยๆแบบนี้ก็ดีนะทุกคน
ชอบ มันง่ายอะ
แล้วไหนมึงเล่าซิว่าเตียงมึงเนี่ย เตียงนอนมึงเนี่ยค่ะเอามาจากไหนคะ
นี่ทุกคนจะบอกว่าเตียงอันเนี้ยหนูไปเอามาจากบ้านพี่ปุยไฟอีกแล้ว
มันเอาเตียงดิฉันมาค่ะเตียงนอนดิฉันเนี่ยนะคะ
คือ ก็เขาไม่ใช้เพราะว่าเขาเพิ่งเพิ่งแต่งงานเสร็จใช่ไหมเขาซื้อบ้านแม่ก็เลยบอกว่าพี่ไฟก็ซื้อของใหม่ไปเลยเออเอาของเก่าให้กูอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นแหละ
เชื่อเปล่าว่าลืมแล้วอะแล้วพอมาเห็นถึงนึกออกอะว่าเนี่ยคือเตียงนอนดิฉันนะคะคือจริงๆมันก็เป็นเตียงเดิมที่แบบว่าเราเราไม่ได้ใช้แล้วก็โอ้มันก็ยังดีอยู่เนาะมันก็มีประโยชน์ดูสิพอเห็นอย่างนี้เราก็รู้สึกดีนะเราไม่เสียดายนะสมมุติเก็บไม่ได้ใช้
ใช่ อืมอืมอืมก็ต้องทิ้ง
ในที่สุดก็ทิ้ง แต่ว่าถ้าเกิดได้ให้กับคนที่เขาได้ใช้อ่ะดีกว่าเราเห็นว่ามันได้ใช้ประโยชน์มันมันรู้สึกดี
ใช่อะ
ดีมากลูกดีมาก
สำคัญก็คือว่ามันประหยัดฉัน
แล้วมันใช่คือทุกอย่างมันแบบมันเหมือนลงตัวเนาะ
ลงตัว มันลงตัว
พี่ว่านะไอ้แพงมันได้อะไรมาแล้วมันปรับให้เข้ากับของที่มันมีด้วย
อะไรลักษณะนั้น
แล้วแล้วไอ้ไอ้ไอ้ที่นั่งตรงเนี้ย
ก็คือเมื่อกี้เซตเมื่อกี้ที่เพลงแยกออกมา
อ่าเซตเมื่อกี้ก็คือมาไว้ในห้องนอนหนึ่งอัน
ใช่ ใช่ว่าเพลงชอบ
คืนนี้เป็นเรือนหอ
ไม่ใช่จริงๆแพงตั้งใจจะแบบเหมือนแพงอยากอยู่ ต่างจังหวัดมากกว่ากรุงเทพแพงต้องบอกก่อนว่าที่บ้านหลังนี้นะสองหลังอ่ะคือเงินมาจากสเก็ตบอร์ด
อ่า
ทั้งหมดใช่แล้วก็ไม่ได้วางแผนแบบในเรื่องว่าจะเก็บเงินหรืออะไรขนาดนั้นแต่แพงรู้สึกว่าเฮ้ยแพงอยากอยู่ต่างจังหวัดแล้วแพงไม่อยากเป็นหนี้
อ่า จริงๆการใช้ชีวิตต่างจังหวัดมันดีอยู่แล้วทุกคนมันสบายใจกว่ามันประหยัดเอยอะไรเอยแล้วก็สบายตาสบายใจอยู่ในเมืองมันก็ไปแย่งกัน
มันมันมันประหยัดด้วย ใช่แล้วมันก็แบบเบื่อมากแบบไม่ชอบเลยอะไรอย่างเงี้ย
รถติดด้วย อีกห้องนึงค่ะ
ไอ้ห้องห้องแต่งตัวมันก็จะแบบอุบาทหน่อยนะแต่ว่า
อ่ะไป ดูซิ ห้องแต่งตัวอะไรยังไง
ว้าย ว้ายตกใจ โอ้ย
เขามาเอาแป๊บนึงแล้วเขาไปเลย
อ่ะ
ยังตกใจจริง
แล้วมันมันก็ไปเลยเดี๋ยวก่อนกูอยากรู้ว่าอยู่ในเนี่ยนานแค่ไหนละ
ใช่ร้อนไหมเฮ้ยกินยาเลยนะ
มึงเข้าใจกูยังไม่เคยไม่เคยที่จะปกติอ่ะ
นี่ ใช่ อ๋ออ๋อ
ไม่เราห้องนี้ร้อนทุกคน
ห้องร้อน
ไม่ละอีนั่นมาอยู่ข้างในนานแค่ไหน
ร้อน นั่นน่ะดิร้อนอ่ะคือมันร้อนเพราะว่าฝั่งนั้นมันไม่มีต้นไม้อะไรเลยแล้วไปยังไม่ได้วางแผนที่จะแบบว่าคือเนื้อออกบางงบมันก็ตามงบอะเดี๋ยวค่อยๆเดี๋ยวค่อยซื้อต้นไม้
ซึ่งจริงห้องนี้ก็ดีนะห้องเสื้อผ้าไม่ต้องอะไรมาก
ใช่มันไม่ได้อะไรค่ะพี่อ่ะ
คือมันมีพื้นที่ให้เราได้แต่งตัวแล้วก็มีสไตล์สวยงามนะเธอ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีพรมที่ซื้อมาสิบกว่าปีแล้วค่ะนี้
ขอแอบดูห้องน้ำ
ซื้อซื้อซื้อค่ะซื้อ
เฮ้ยดีนะห้องน้องห้องน้ำก็ดี
ห้องน้ำก็จะเป็นประมาณแบบว่าก็โอเคอยู่แต่ว่าร้อนห้องนี้มันจะร้อนหน่อยตรงที่
ห้องนี้จะร้อนนิดนึงห้องแต่งตัวร้อนหน่อยนึงแต่คือห้องนงห้องน้ำก็ยังคุมสไตล์อยู่นะคะเฮ้ย
ใช่ อันนี้คือแพงซื้อนะประตูอ่ะ
อ่าแผงซื้อ
เออเพราะว่าพอเราไปดูแล้วอะแพงรู้สึกว่าอันนี้ราคาคุ้มเพราะว่ามันมันกันน้ำกันอะไรหลายๆอย่างอะค่ะคือมันอยู่ที่ประมาณบานละพันเจ็ดอะค่ะพันเจ็ดแต่ว่าทาสีประมาณพันหนึ่งเออ
อืม อืม เฮียสุดยอด สุดยอดคือยังไงก็แล้วแต่มันยังอยู่ในการในการคุมงบแต่ยังได้สไตล์ที่ชอบ
อะไรเงี้ย ใช่ ใช
เฮ้ยซึ่งมันดี่มากนะจะบอกว่ามาบ้านพะแพงครั้งแรกปกติเห็นแต่ในรูปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยบ้านมันสวยว่ะเอ้ยมันดีว่ะแล้วเราก็เห็นว่าเป็นปีที่นางคลุกอยู่ตรงเนี้ย
ใช่ เออ ใช่ใช่
นางมีเวลานางก็มาแล้วนางก็ค่อยๆทำไปทีละนิดทีละนิดแต่คือแสดงว่าการวาดภาพในหัวมันต้องชัดเจนว่าเราต้องการแบบไหนยังไงพอเราได้ของมาปุ๊บเราก็จะรู้แล้วว่าโอเคอันนี้ต้องอยู่ตรงนี้ชิ้นนี้ต้องอยู่มันต้องมีไอเดียมันต้องมีความสามารถด้วยนะ
เทนิสเทนิส ใช่ ใช่ใช่ใช่ อุ้ยขอบคุณมาก
คือลองให้กูแต่งสิ
แต่ว่าเป็นสถาปนิกนะคะคือไม่ได้เรียนมาโดยตรงแต่ว่ามีที่ปรึกษาในเรื่องของแบบว่าลมทิศทางหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ฮวงจุ้ยอะไรอย่างงี้ดูไหมคะ
แพงแพงดูพอระดับหนึ่งได้แต่แพงก็ไม่ได้ซีเรียสมากแพงรู้สึกว่าถ้าเราไปยึดติดกับมันมากอ่ะมันมันทุกข์อ่ะ
เราก็ควรจะได้ทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าชอบที่อยากจะอยู่
ชอบแล้วมัน แล้วมันสะดวกหมายความว่าด้วยด้วยตรรกะเราก็มีเนี่ยหรอปะเราว่าเฮ้ยถ้ามันเดินมาแล้วมันติดมันขัดมันอันนี้ก็ผิดฮวงจุ้ยแล้วอะไรเงี้ย
อืม ถูกต้องถูกต้อง
อันนี้มันก็โฟลว์ดีแล้วมันก็แบบไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรที่มันแบบ
เออ จริงๆนะฮวงจุ้ยอ่ะส่วนหนึ่งมันก็โอเคเราเรายึดเรายึดได้เราเชื่อได้
ทำอะไรอ่ะ ประตูที ด้วยความที่ไม่มีกรขอโทษดูดิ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 
ใช่ลม อุ้ยอีหากลางคืนกู มึงนอนนอนอยู่มาเปิดอ้าเปิดอ้าอยู่เนี่ย กำลังโพเพหรือว่าสลึมสลือกูก็จะลืมนะว่าไม่มีลูกบิดเนี่ยกูก็กลัวนะคืออย่างนี้ไปว่าฮวงจุ้ยอ่ะมันก็มีศาสตร์นี้คนเชื่อเชื่อได้ไม่ผิดเลยแต่ฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดคือคนที่อยู่
<laughs> โอ้โห อืม มีมีมีใช่ใช่ใช่ อืมใช่
สะดวก สบายสบายใจบางจุดวางตรงนี้แล้วฮวงจุ้ยบอกว่าไม่ดีแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเออฉันก็ฉันชอบ
อืมก็ได้ใช่
ไม่เป็นไรทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเองด้วย
ใช่ใช่ใช่
อย่างไอเนี้ยบางคนถืออ่ะ
เขาถือจริง
เอาเอาผีเอาเอา
ทุกคนโกรธอะไรอย่างเงี้ย
เอากะโหลกมายืนตรงนี้เจ้าของห้องเขาชอบ
ใช่เพลงชอบเรื่อง The The Nightmare Before Christmas มากค่ะตั้งแต่เด็กแล้วก็แบบว่าจริงๆมันมีเยอะมากค่ะแต่ว่าเลือกใช้
อืม เออห้องมึงนี่หลอนดีเหมือนกันเนาะมีไอ้นี่ยืนอยู่ไอ้นี่ก็เปิดปิดเองเออเออเออมันก็บรรยากาศได้เนาะ
ใช่ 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 ที่ความหลอน ใช่แต่ว่าแบบกลางคืนอ่ะกลับสวยนะแปลกมากคือแบบเฮ้ยมันดูดี
สวยสิ ก็เปิดไปเหมือนแบบเหมือนเป็นเที่ยวต่างจังหวัดแล้วก็กำลังชมวิวคือบ้านพะแพงเขาจะใช้เป็น
ใช่เที่ยวต่างจังหวัดใช่ใช่ ใช่
feel แบบหน้าต่างแบบสูง
สูงใช่โปร่งหน่อย
สูงเป็น feel เหมือนรีสอร์ทเลยอะทุกคนบางทีอะเออมึงนี่ก็มีความสามารถเหมือนกันเนาะมันไม่น่าเชื่อเนาะ
ใช่ใช่ ก๊อปมาก็คือแบบดูดูแล้วก็เห็นไงเออ
มึง จริงๆเราก๊อปได้ทุกคนอย่างสมมุติว่าเราชอบที่จะทำบ้านใช่ป่ะถ้าเราไม่เปิดดูไม่หาความรู้มันก็ไม่มีแนวทางอ่ะนึกออกป่ะคือเราก๊อปให้ตายแล้วก็ไม่เหมือนต้นฉบับเขาหรอก
<laughs> อืมอืม ใช่ใช่ อ่าใช่ใช่ใช่ <laughs> เออเออใช่
จริงเหมือนตอนร้องเพลงอ่ะอย่างอยากร้องเพลงลูกทุ่งแต่ร้องลูกทุ่งไม่เป็นสิ่งที่ต้องทำคือก๊อปปี้ค่ะ
เออ อืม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 
ฟังแล้วก๊อปปี้ทุกตัวอักษรไปเลยค่ะร้องให้ตายก็ไม่เหมือนต้นฉบับค่ะแต่เราจะได้
ใช่ต้องเป็นลักษณะนั้น ใช่
how to
ใช่
อ๋ออย่างนี้นี่เองก
ลักษณะนั้น
็ เหมือนบ้านเราชอบแบบไหนแล้วก็ต้องทำการบ้านตรงนี้เราชอบแล้วก็ทำตามเขาใช่ไหมล่ะเราก็ไม่ได้เหมือนซะทุกสิ่งหรอกก็ไม่เป็นไรก็เราก็ไม่ได้บอกว่าคิดมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเอาเครดิตให้ตัวเองไม่ก็นี่ก็บอกตรงๆอ๋อก็ก็ดูค่ะก็ศึกษาค่ะ
อืมได้ ใช่ เออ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  ก็ศึกษาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วสิ่งที่ออกมาก็คือ
<coughs>
มันดีมันเลิศ บ้านหลังนี้ทุกคนที่ทุกคนเห็นตั้งแต่หน้าประตูนะคะสวนรอบบ้านการตกแต่งทุกอย่างสนนแล้วราคาอยู่ที่กี่ล้านคะ
ถ้าหลังนี้ก่อนโครงสร้างนะเอาโดยโครงสร้างเนี่ยหกแสน
อ่าฮะ อื
ตกใจปะหรือเอ้ยดูไม่ตกใจเลยอะ
ม กูรู้แล้วไง
<laughs> ไม่เนียนเลยมึงอะ
อ๋ออืมกูรู้หลายรอบแล้ว หกแสน
<laughs> ประมาณหกแสน
ช็อกเลยนะเฮ้ยขนาดนี้ได้แค่หกแสนเองเหรอ
โครงสร้างใช่ใช่ คือคือถ้าไม่นับตกแต่งนะคะเพราะว่าแพงรู้สึกว่าแบบถ้าเราไปนับตกแต่งอะมันไปเรื่อยๆไงเออ
อืม มันอยู่ที่เราจะหยุดเมื่อไหร่
ใช่มันจะหยุดเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่คืออ่ะโดยโดยรวมแล้วสมมุติว่าอ่ะโอเคโครงสร้างหกแสนแล้วเวลาที่เราซื้อของมาเพื่อตกแต่งอ่ะประมาณได้ไหมว่าเท่าไหร่
ถ้าสองหลังเลยนะ
อ่าฮะ
รวมกันเลยนะ
อืม
ล้านห้า
ล้านห้า
สองหลังนะ
สองหลังหลังไหนกับหลังไหนวะ
ก็เมื่อกี้คือพี่จะอ๋อแพงอาจจะคิดว่าเป็นมันคือแพงเชื่อมกันเดิมมันเป็นหลังหลังเดี่ยวก่อน
อ๋อมันเชื่อมกัน อ่าฮะ
เออเมื่อประมาณสองปีที่แล้ว
อ่า
แล้วแพงก็มาเติมตรงนี้
อ๋อ
ใช่เออหกแสน
โครงสร้างบ้านหกแสน
แล้วก็
ตกแต่งล้านห้า
ต ตกแต่งรวมทั้งหมดเลยรวมกันเลยหกแสนกับล้านห้าไม่ใช่นะทั้งหมดเนี่ยล้านห้า
รวมทั้งหมดเลย เออ อ่า
ใช่ทั้งหมดล้านห้า
คือจริงๆแค่โครงสร้างแบบนี้ทุกคนถ้าไปหาซื้อเอาเองนะ
โอ้
แค่โครงก็น่าจะหลายล้านนะรวมตกแต่งก็เป็นสิบนะถ้าเกิดสไตล์นี้ได้ขนาดนี้เนี่ยถือว่าสุดยอดมากเลยมันก็เก็บเล็กผสมน้อยทั้งเอามาฟรีมั่งทั้งหา
ย อื มใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ อืมใช่ใช่ใช่
หา search หาความรู้
แต่แต่ต้องบอกก่อนว่าคือด้วยความที่เราทำโครงสร้างมันหกแสนเนี่ยคุณภาพหรือในเชิงของความเป๊ะหรือแม่นยำเนี่ยมันก็ต้องตามนั้นเพราะเราใช้ช่างที่แถวบ้าน
อ่ะ เออ
แต่เราแค่ควบคุมคุณภาพควบคุมอะไรหลายๆอย่างมันก็จะไม่ได้แบบจะไม่ได้ถึงขนาดคนที่ทำมาสองล้านที่เขาเป็นแบบ
เออ ไม่ต้องมีมันมันอาจจะไม่ได้แบบขนาดนั้นแต่จริงๆมันมันมันสวยมากสำหรับเราอะเนี่ยเนี่ยยังมองว่าเป็นไอเดียที่ดีมากนะถ้าเกิดพะแพงจะทำแบบว่าออกแบบบ้านตามงบเท่านี้คือแล้วแต่ใครจะมีงบเท่าไหร่แต่ออกแบบให้สวยได้
เออแพงอยู่ต่างจังหวัด ใช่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  อืมอืม เชิงทัศนะได้แล้วก็ใช้ภาษาสถาปนิกที่แบบมาต่อยอดในสิ่งทัศนะ
เออ เนี่ยทัศนะอีกแล้วเนี่ยทัศนะแปลว่าอะไรวะ
เออหมายถึงว่าแบบเราอยากจะนำเสนอหรือทัศนคติของเราในการที่เราจะเข้ามาในบ้านเราจะจะเป็นยังไงนึกออกป่ะแล้วเราก็ให้สถาปนิกมาต่อยอดอะไรเงี้ยเพราะเขาจะเก่งเรื่องแบบจะต้องเป็นอะไรยังไงแต่ว่าเราอาจจะแบบเฮ้ยคุมโทนเป็นแบบนี้อยากเดินเข้ามาเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย
อืม อ่าฮะ จริงๆเราก็สามารถออกแบบให้เขาเห็นภาพได้คร่าว
ได้แพงออกได้นิดนิดหน่อยเพราะว่าแบบก็ดูตาม YouTube บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะใช่
ๆอ่าแล้วก็แล้วแต่เขาว่าเขาชอบไหมอยากปรับตรงไหน
ใช่ใช่ใช่
คนจริงๆนะกูส่งเสริมเรื่องจากมึงเล่นสเก็ตแล้วมึงออกแบบบ้านเถอะ
จริงเหรอ
แล้วถ้ามีคนติดต่อมา
เอาปะ
โหมันก็พูดยากอะพี่หนูไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้นอะแบบ
เอาเอาคนที่เขากล้ามากับมึงอะ เออเอาคนที่เขากล้ามาแล้วก็ทุกคนจ้างได้ค่าตัวมันห้าร้อย
<laughs> หนูไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้นใช่ใช่ <laughs> เออ
โอ้ราคากันเองมากเลยอ่ะเอาแต่จริงๆอันนี้คือพูดก็ขำๆแต่ถ้าเกิดใครมั่นใจหรือรู้จักพะแพงอยู่แล้วอ่ะจริงๆเราว่าแนะนำกันได้ถูกป่ะแนะนำกันได้แล้วในอนาคตเนี่ยด้วยความที่เรามีประสบการณ์มันอาจจะเป็นอีกอาชีพหนึ่งก็ได้นะมึงเพราะว่าคือไอเดียมึงอ่ะมันมีอยู่แล้วงบแล้วแต่ลูกค้า
เออใช่ใช่ ใช่ใช่ แนะนำได้ คุยจริงอ่ะ อืมใช่
เราทำตามงบเขาบางคนเขาอาจจะมีงบน้อยแต่เขาได้บ้านที่เขารู้สึกว่าอยู่แล้วมันอบอุ่นมันใช่มันก็พอแล้วไงมันไม่ต้องแบบใหญ่โตมโหฬารแล้วเราก็ไม่ได้ยึดว่าจะต้องเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้เราจนเติบโตจนรวยขนาดนั้นแต่ว่าทำด้วยความชอบ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ เออใช่ใช่ ชอบจริงอ่ะ
ซึ่งนี่ถ้าเกิดมีบ้านเนี่ยเฮ้ยฉันก็ไม่ได้อยากจะไปนึกถึงสถาปนิกไหนแล้วถามมันก่อน
เออได้อะแพงแพงคร่าวๆได้
จริงๆนะ เฮ้ยมันสวยนะมันไม่ธรรมดานะเนี่ยเอ้ยนี่มึง
เฮ้ย
ไม่ต้องไปบ้านกูแล้ว <laughs> เออมันเลิศมากจริงนะชอบเลยชอบเลยถ้าเกิดใครที่ชอบบ้านสไตล์นี้เอาลองเม้นต์มาพะแพงจะได้เข้าไปอ่านว่ารู้สึกยังไงกับสิ่งที่เป็นไอเดียของนาง
<laughs> เออ ขอบคุณค่ะ
เพื่อนางจะมีกำลังลี้กำลังใจกำลังลี้กำลังใจไง
เออเออกำลังลีกำลังลีนี่คือกำลังหนีใช่ไหม
กำลังลี้กำลังใจเออมันก็ดีเหมือนกันนะทุกคนคนที่ดูอยู่แล้วอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองก็เอาสิ่งนี้ไปเป็นไอเดียได้อย่าเพิ่งไปตัดสินใจซื้ออะไรเร็วๆเช็คราคาให้ดีหาราคาเปรียบเทียบราคาบางทีเราก็ต้องไปดูของด้วยตัวเองอ่ะไอ้นี่ของอยู่รังสิตขับไปดูซิว่าเป็นยังไง
ใช่ อืม ใช่ใช่ใช่ต้องแบบ
มันเข้ากับบ้านเราได้ไหมเพราะจริงๆแล้วบอกตรงถ้าเกิดใครแบบอยากจะมีบ้านสักหลังอะเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อบ้านจัดสรรก็ได้แต่ถ้าใครสะดวกจะซื้อบ้านจัดสรรที่ถูกใจก็ซื้อแต่ถ้าเกิดใครอยากได้สไตล์ตัวเองจริงๆพื้นที่ใช้สอยที่แบบเรากำหนดได้มีที่แล้วก็ค่อยๆทำแบบเนี้ยอันนี้ก็จะเป็นไอเดียได้อืม
ใช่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  ก็ก็ใช่ นะแพงมองว่าบ้านที่ดีสำหรับคนอยู่คือบ้านที่เรา มันมาจากเราอะมันมาจากสิ่งที่เราชอบมันมาจากสิ่งที่เราคิดอะไรเงี้ยเพราะว่าเราอยู่ไม่ใช่คนอื่นอยู่
อืม อืมอืม ถูกต้อง
คนเราอาจจะมี guideline ได้ไกด์ว่าแบบอยากได้โทนเนี้ยแต่สุดท้ายอะแพงอยากให้ยึดตัวเองว่าแบบฉันเห็นแล้วฉันมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยใช่แพงว่าอันนี้คือบ้านที่แท้จริงคือเราอยู่แล้วเราต้องมีความสุขเป็นอย่างที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ เออ จริง อืม ตั้งแต่รู้จักกันมามึงเพิ่งพูดเป็นเรื่องเป็นราว โอ้มึงเพิ่งพูดดีก็วันเนี้ยนะใครอยากทำบ้านยังไงก็ดู
เออ
อี พี นี้เผื่อว่าจะได้ไอเดีย
เออ
หรือว่าถ้าเกิดใครไม่มีไอเดียเผื่อถามมันได้ไดเรกไปหามันเลยนะคะ
เออ เล็กมาหาได้เลยแท่งอาจจะแบบ
โอ้ ดูดูไอเดียดีจริงๆจริงๆมึง
ใช่ขอบคุณมากพี่ดีใจจังเลยอ่ะ
อีกอันนึงขอฝากก่อนจะปิดคลิปเวลาที่เราได้เห็นสิ่งที่มันไม่มีค่าสำหรับบางคนเขาไม่ได้ใช้ไม่ได้บอกว่าคนอื่นเขาแบบไม่เห็นค่ามันนะแต่เขาไม่ได้ใช้แล้วแล้วเรามาทำให้มันเกิดประโยชน์ได้อะ
อืม เออเออเออ โอ้ยใช่อันนี้จริงเลยแพงขอบคุณพี่มากเลยนะจริงๆทุกคนที่ให้มาอันนี้ม่านนนนี่นะลืมบอกน้องนนนี่ช่องแปด
โอ้โหมัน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  อ่า
ขอเขามา
จริงๆอย่างแรกเลยคือต้องรู้จักคนให้เยอะก่อน
อะไรอย่างเงี้ย
ต้องรู้จักคนเยอะๆเออ
<laughs> สองคือหน้าด้าน ต้องหน้าด้าน
มึงเราไม่ได้หน้าด้านเราถามว่าเออนี่ใช้ไหมคะเดี๋ยวพี่ฝ้ายพี่ฝ้ายโซฟานี้ใช้เปล่าอะไรเงี้ยถ้าไม่ใช้แพงขอนะแล้วก็ไม่ได้ใช้จริงๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปยึดติดอันนี้มันได้มันได้แง่คิดหลายอย่างมากอย่างตัวฝ้ายเองอย่ายึดติดในสิ่งที่เป็นของนอกกายถ้าเราไม่ได้ใช้เราให้คนอื่นที่เขาได้ใช้ประโยชน์อันนี้คือสิ่งที่ดีคุณเก็บไว้ไปคุณตายไปคุณก็ไม่ได้ใช้มันก็กองอยู่ตรงนั้นแหละอีกคนหนึ่งเห็นคุณค่าในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่เห็น
<laughs> ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ค่ะพี่ อืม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  ก็ให้ใช่ค่ะ อืม อืม
แล้วก็เอามาทำให้มันเกิดประโยชน์เออมันดีนะจริงๆนะใครที่ยังยึดติดยังรู้สึกอันนี้ของฉันฉันจะเก็บฉันจะเก็บละมันออกไปบ้างค่ะ
ใช่ใช่ รับไปเถอะใช่ค่ะ
แล้วคนที่จะใช้ประโยชน์มันยังมีเห็นไหมเขามาสร้างสรรค์เรากลับมาดูแล้วก็เฮ้ยมันเอามาทำซะสวยเลยมันภูมิใจนะทุกคนนะยังไงก็ต้องฝากด้วยคลิปนี้เป็นคลิปที่ดีมากๆจริงๆนะคะแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาบ้านพะแพงชอบ
ใช่ เออใช่ ครั้งแรกเลยอุ้ยพี่หนูดีใจอ่ะ
ชอบมากเพราะดูแต่ในรูปอย่างเดียวเจอมันก็เจอที่กรุงเทพนะคะทุกคนฝากด้วยใครอยากทำบ้านลองดูไอเดียนี้แล้วก็ขอบคุณพะแพง
โอ้ยใช่ อืม ขอบคุณค่ะ
ที่เปิดบ้านให้เรานะคะสุดยอดมากๆวันนี้สนุกมากๆเอ
ครั้งแรก <laughs>
อดีงามจริงๆอาไปค่ะฝากตัวเองค่ะ
ก็ใครมีกรอนประตูเหลือก็บริจาคมาได้นะคะ
อ้าวฝากด้วยฝากติดตามผลงานพะแพงกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด
<laughs> ค่ะ
subscribe เยอะๆแล้วก็เมนเข้ามาเยอะๆเอออะไรนะ
ใช่
ดังตลอด
กรอนประตูต้องเข้าแล้วแหละกรอนประตูต้องเข้า
ดาราท่านไหนหรือใครก็ตามที่ดูคลิปนี้นะคะมีลูกบิดมีกลอนนะคะที่ดูแล้วเหมาะสมกับสไตล์คอมเมนต์มาค่ะเดี๋ยวให้พะแพงติดต่อไปนะคะอ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะคลิปนี้มีประโยชน์แน่นอนสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีจ้า